สวัสดีครับพบกับบ้าวันครับผมวันนี้วันอังคารที่ สิบเก้า สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม เราจะมาดู ที่ตลาดแยกหนองใหญ่บางแคนะครับผมจะมาดูผลประกอบการนะครับผมวันนี้เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาถึง ประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านะครับ จะเข้าไปดูข้างในนะครับผมว่า ผลประกอบการเป็นยังไงบ้างนะครับผมตามผมไปเลยครับ เราก็จะเดินเลาะเข้าไปเลยนะครับผม ว่าร้านเราเป็นยังไงบ้างนะครับผมผมก็ยังหาจุดร้านยังไม่เจอนะครับเพราะย้ายบ่อยเหลือเกินครับ เจ้าของตลาดพายย้ายนะครับ ไปดูนะครับเค้กเขียวหวานปลากายของเราอยู่ล็อกไหนครับผม ตอนนี้ผมเข้ามาที่ล็อกที่สามนะครับ เดินไปเรื่อยๆเลยนะครับผมจะไปดูว่าร้านเราอยู่ตรงไหนนะครับ เค้กเขียวหวานปลากายนะครับคนค่อนข้างจะเยอะนะครับผมดูนะครับ เต็มเลยนะครับผม ดูนะครับ เราจะมาดูที่หน้าร้านเรานะครับ ตอนนี้ก็สิบห้านาฬิกา สี่สิบห้าแล้วนะครับ ปรากฏว่าชิลมากเลยครับ เอ่อ อะไรแม่อ้วน เก็บหม้อแล้ว อะไรทำไมเร็วขนาดนั้นน่ะ โอ้โหชิลเกิน ผมมาไม่ทันน่ะ <laughs> สุดยอดครับสุดยอดครับยังไม่ถึงหกโมงเลยครับยังไม่ถึงสิบแปดนาฬิกาเลยครับ จะจะไปล้างหม้อมาคนเดียวครับจะมารับแม่อ้วนครับ <laughs> นี่นะครับผมผมมาประมาณ มาถึงที่ตลาดสิบห้านาฬิกาสี่สิบห้า นาทีนะครับผม ยังไม่ถึงหกโมงดีนะครับ ชิวเกินครับคุณทำอะไรครับ เชฟคุณนั่งเล่นนะครับ
นั่งเล่นโทรศัพท์
โอ้โหครับก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจให้นะครับผมเค้กเขียวหวานปลากายแยกหนองใหญ่บางแคนะครับผมแล้วก็ เป็นกำลังใจให้เบาอ้วนพาแซมนะครับผม บอกแล้วครับถ้ามาทันก็ทันนะครับผม ขอบคุณ คุณลูกค้าที่เข้ามา support นะครับ แล้วก็ ชอบในรสชาติอาหารของเรานะครับผมเราก็จะทำให้ได้มาตรฐานอย่างนี้ตลอดไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจให้นะครับผมสวัสดีครับ